อ่ะมาแล้วครับผมตามคำเรียกร้องนะครับผมหลังจากที่เราได้ไปดูเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาในวันแรกเลย
ค่ะ ค่ะ
เราเดินทางไปที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยตำบลแพงณสนามกีฬากลางตำบลแพงเลยนะพี่ยาย่าอืมแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงพอเห็นเราไปแล้วก็ต่างรอคอยแล้วก็เรียกร้องเข้ามาว่าเอ๊ะอยากเห็นเรามาออกมารีวิวกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
อืม อ่าฤดูกาลนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นยังไงบ้างสมคำล่ำลือหรือเปล่าเพราะว่าหลาย ๆ คนก็อาจไม่ได้ไป
ค่ะ
หรือหลาย ๆ คนที่ไปก็อยากมาฟังความเห็นของพวกเราด้วยว่าเราจะมีความคิดเห็นที่ตรงกับแฟนคลับหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เข้าไปในงานเลย
ค่ะ อืม โอ้โฮ ต้องบอกว่า
อืม
เราว้าวตั้งแต่เราเดินเข้าไปเราไปเจอปึ้ง
อืม
เราเจอกำลังตั้งเวทีเนาะกำลังตั้งเวทีเราเจอแบบฉากก่อนเลย
อือฮึ
ขอพูดถึงฉากก่อน
ครับ
ฉากก่อน ซึ่งหลาย ๆ คนก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำฉากแบบนี้
อือฮึ
เหมือน Transformers เหมือนหุ่นยนต์เหมือน
อืมอืมอืม
อ่า คนในอนาคต เหมือนล้ำสมัยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันจะเข้ากับหมอลำเพลินเหรอ มันจะเข้ากับหมอลำเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผมอืม
ซึ่งต้องบอกว่าส่วนตัวนะคะ ส่วน ส่วนตัวเรานะ เราชื่นชอบนะเรารู้สึกว่ามัน
ครับ
มันดู มันดูใหม่อะ มันดูเป็นสมัยใหม่ มันดู modern น่ะอืม
อา มันดูทำทำให้เราเข้าใจเขาว่าเขาพยายามที่จะทำให้หมอลำเจริญก้าวหน้าพัฒนาตามเทคโนโลยีไปเรื่อยๆเทคโนโลยีไปถึงไหนหมอลำก็ไปถึงที่นั่นในการเอาแบบหมอลอ่าเขาเรียกว่าฉากแบบล้ำสมัยเขาเรียกว่าฉาก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
modern เข้ามาใช้แล้วก็เป็นการเอาจอ แอล อี ดี เข้ามาเพราะว่ายุคเทคโนโลยีเนาะมันก็ต้องมีหมอลำวงไหนๆก็ตอนนี้ก็ต้องมีอะไรอย่างงี้เสร็จปุ๊บ
อือฮึ ค่ะ อืม อืม เนื่อง ก็เนื่องด้วยจากที่เราก็รู้นะว่า
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคู่กับเรื่องของ Social อยู่แล้วการที่เอาหมอลำมาผส
ครับผมใช่
ผสมผสานกับ กับ อ่า เขาเรียกว่าสมัยใหม่อย่างเงี้ย
อือฮึ
สมัยใหม่รวมกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่รวมไปถึงฉากด้วยเนี่ย
ครับ
ให้มันไปด้วยกันได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็อัน
อืม
อันนี้ อันนี้คิดว่าบอสโจน่าจะคิดเป็น เป็นประมาณนี้มากกว่าอืม
ครับผมแต่ส่วนตัวชื่นชอบมากๆฉากในปีนี้พอเปิดออกมาแล้วพอแสงสีเสียงสาดเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าโอ้มันว้าวมันอลังการคือเป็นเป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่งเลยแหละก็คือฉากเลยครับอาแล้วพอไปถึงตอนเดินเข้างานไปใช่ไหมครับก็จะไปเห็นมีเวทีใหญ่ตั้งอยู่แล้วก็จะเป็นเวทีเล็กคือสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์
ชอบค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะ อืม
และตอนที่เราเข้าไปคือตอนนั้นก็คือเป็นช่วงเวลาที่รถแห่สองรถก็คือกำลังจะทำทำการแสดงอยู่อืมนั่นแหละ
อา นั่นแหละ
ก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ช่วงแรกที่เข้าไปแล้ว อืม
อืม อันนี้พอ พอไปเจอเวทงเวทีเนาะ
ครับ
เราก็รอแหละ เราก็รอว่าโชว์เปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นยังไง
อืม ครับ
เนื่องจากเราเห็นจากสื่อต่าง ๆ อะลงมีคลิปลงคลิปหลุดอะไรออกมาบ้าง
อือฮึ
เนื่องจากโน่นนี่นั่น เราก็รอ ตั้งตารอดูโชว์ โชว์เปิดว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเอาอยู่หรือเปล่า
ครับ อืมอ่ะพอมาถึงเปิดมาเลยนะ
อืม
ลำเพลินไอดอลโชว์
ค่ะ
โอ้โฮ คือเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือ สมกับที่ทุกคนรอคอย แล้วก็สมกับที่เขาลงทุน
ใช
กันม่ าก ๆ เพราะว่าอะไร มันว้าวจริง ๆ ถ้าถ้าเทียบจากฤดูกาลที่แล้วของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง
อืม ค่ะ
แล้วพอมาถึงฤดูกาลนี้ คือเขาเสริมทัพเข้ามามากมาย แล้วไม่ใช่แค่เสริมทัพนะครับ
ค่ะ
เขาเสริมขนนก เสริมแดนเซอร์ เสริมอะไรลงทุนเยอะมากพี่ญาญ่า
ใช่ค่ะ
ทำให้โชว์โชว์แรกคือเป็นโชว์ที่ประทับใจอีกหนึ่งโชว์เลยนะที่รู้สึกว่า
อืม
ตั้งแต่ดูโชว์มา ตั้งแต่ดูหมอลำมาเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่เราชื่นชอบเลยจริง
ใช
ๆ อื่ ม
อืม เพราะว่าออกมาคือมันว้าวจริงๆ
อืม
มันว้าวจริง ๆ คือขนนกเต็มเวทีแดนเซอร์เต็มเวที
อือฮึ โอ้โฮ น่าจะ ร้อย กว่าคนนะโชว์เนี้ย
ร้อย กว่า ถ้าดูจากตาเปล่านะคะเพราะว่าเรา
อืมอืม
เรา ตอนนั้นเราตะลึงกับโชว์มาก แล้วผนวกกับ ผนวกกับศิลปินที่ร้องเพลงหมอลำ
อือฮึ
Idol Show มัน มันลงตัวไปหมดเลย
ใช่ครับ
ชุดเอย อะไรเอย ไฟเอย อะไรเอยฉากเอย
อืม
เนี่ยดี
อืม
ๆ เปิดขนลุกเลย
ครับผมอืม
อืม
อา แล้วมอ มาถึงโชว์ต่อไปก็จะ อาจจะเป็นประทับใจในโชว์ของ
ค่ะ
เขาเรียกว่า ของกระแตไง ของเพลงเพลงของคุณกระแตอา
อ๋อของเพลงของกระแต นั่นก็คือเพลงเอ่อเปิดใจสาวแตอืม
เปิดใจสาวแต แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่ง ก็คือเพลงสะบัดเนาะ
สะบัดอืมส
อา เราก็ไม่แน่ใจว่าศิลปินท่านไหนเป็นคนร้อง แต่เรารู้สึกว่า
แต่ว่า สะบัดนี่น้องปันปัน
อา
อื
ๆ แต่เรารู้สึกว่าเราประทับใจตั้งแต่ชุดแดนเซอร์แล้ว
ม
พอมาเจอตั้งแต่เปิด
ใช่
เปิดฉากออกมา คือเขาอลังการแล้ว แต่เขามาลด
ใช
ลดลง่นิดหนึ่ง คือในโชว์นั้น ก็คือไม่ได้มีขนมีปีกอะไรแล้ว แต่ว่ามันน้อยแต่มาก
ใช่
โชว์แดนเซอร์คือเราไม่ได้ว่าเขาแบบ ไม่ได้ว่ามันไม่อลังการนะ แต่เราชื่นชอบด้วยซ้ำว่ามัน <tsk> มันลงตัวในโชว์โชว์นั้น มัน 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 มันแต่งตัวน้อยก็จริง แต่มันรู้สึกมันน่ารัก
จริง
อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องบอก ต้องบอกเลยว่า
อืม
อ่า แล้วก็เลือกเพลง เลือกเพลงแล้วก็รวมกับเหมือนมี Prop มาเล่นเป็น
ครับ
เป็นแบบชาวเขา
อืมอือ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูทำให้เพลงนั้นน่ารัก
อือฮึ
แล้วบวกกับนัก อาจารย์นักดนตรีเนี่ย
อืม
เล่นดี๊ดี แล้วลำโพงมันกระหึ่มไปหมด มันก็เลยทำให้ดนตรีมันเร้า
อืม
แล้วก็แบบ
อืม
แดนเซอร์ก็เต้นแบบ โอ้โฮ มันห่าวแหมเออ
อืมอือ
เพราะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่ามันห่าวเนาะ
ๆ ๆๆอือ ๆ ๆ
มันก็เลยทำให้โชว์น่ะลงตัวไปอีก หนึ่ง โชว์ที่ชอบสำหรับ เอ่อ เปิดใจสาวแต แล้วก็สะบัด
อืม
อืม นี่
จริง ๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าแดนเซอร์วันเนี้ยเขาคือสุดจริง ๆ ลายเต้นคือ
อืม
ลายเต้นคือเนี๊ยบ คือสวยเนาะ เราชอบหลาย ๆ อย่างเลยนะ ชอบใน แพตเทิร์น โชว์ ชอบในอะไรของเขาหมดเลย
ใช่
อา แล้วก็ต่อมาเป็นโชว์ของ เป็นโชว์ยมบาลเจ้าขา
ค่ะ
ของพระเอก พระเอก วัด ศิวดลกับนางเอกอ๋อมแอ๋ม
อืม
ที่ออกมาคู่กัน โชว์นี้ก็เป็นอีก หนึ่ง โชว์ที่เรารู้สึกว่ามันว้าว มันอลังการ
อืม
อา มันอลังการมาก ๆ แล้วตอนที่ออกมาโชว์ คือเปิดตัวพระเอกวัดออกมาก่อน มาร้องเพลงแล้วเห็นแดนเซอร์ใส่ชุดสีแดง ๆ ออกมาเต้นโอ้
ค่ะ
มันตระการตา แล้วพอเปิดตัวอ๋อมแอ๋มขึ้นมาจากไฮดรอลิกนะ
อือฮึ
ก็รู้สึกว่าอ๋อมแอ๋มก็คือสวยมากในวันนั้น ก็ถือว่าโชว์นี้เป็นอีกโชว์ หนึ่ง โชว์ที่เราประทับใจ
อื
อืม แต่เห็นว่าโชว์นี้ก็ลงทุนเยอะอีก
ม
เป็นอีก หนึ่ง โชว์ที่ลงทุนเยอะพอสมควรนะ
ก็สมศักดิ์ศรีการเปิดตัวพระเอกนางเอกแหละ
อืม แม่น ใช
อื่ มนั่นแหละ
อืม
เป็นอีก หนึ่ง โชว์ที่เราชื่นชอบ อะ
ใช่ครับ อา
มาอีก
ต่อไปก็คือเป็นโชว์ วัฒนธรรมดีกว่า
อืม
โชว์
พูดถึงโชว์นี้
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง โชว์เนี้ยทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนี่ย
อา
ตั้งใจที่จะขอบคุณ ตั้งใจทำออกมาพิเศษเพื่อที่จะขอบคุณชาวศรีสะเกษ เพราะว่า
ค่ะ
ฤดูกาลที่ผ่านมาหรือว่าฤดูกาลเนี้ย จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นเยอะที่สุด
อือฮึ
มีงานเยอะที่สุด
ค่ะ
อืม คลิปนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าโชว์นี้เหมือนทำออกมาเพื่อขอบคุณ อ่าขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ขอบคุณเจ้าภาพทางศรีสะเกษเลยนะแต่ทำออกมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากๆ
ค่ะ
พี่ญาญ่าก็คือชื่นชอบ่ตั้งแต่
ใช ชอบ โชว์นี้ชอบ ขนลุก
ตั้งแต่ชุดเขาอะไรเขา เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมาก
อือฮึ
เรารู้สึกว่าเก็บรายละเอียดทุกเม็ดจริง ๆเครื่องหัวที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
คือทุกรายละเอียดเขาเก็บอย่างดีหมดเลย
อืม
คือสวยมากเนาะ
สวยๆ โชว์นี้ก็ชอบโชว์นี้ก็ชอบ
อืม
โชว์นี้ชอบมาก
แต่โชว์นี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ มีศิลปินน่ะออกมาร้องถึง แปด คน เซตชาย สี่ หญิง สี่ คือมันเยอะมากใช่ไหม
ค่ะใช่
อืม เป็นโชว์ที่เขาจัดเต็มมากๆอืม
อืมนั่นแหละ เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่เราชื่นชอบมาโชว์ต่อไปเลย
ครับผม โชว์ต่อไปก็จะไม่พูดถึงไม่ได้นะ ก็คือโชว์ของหัวหน้าทีมงานนั่นเองครับผม
อืม เออ
นั่นก็คือเป็นการเปิดตัวเพลง
อุ๊ย
เพลงใหม่ล่าสุดของอา
ฮักสาวคราวแม่
ฮักสาวคราวแม่โอ้โฮ
อืม
ออกมาเนี่ยขอชื่นชม
<chuckles>
costume ในโชว์นี้นะ
จริง
เป็นชุดสีเขียว
จริง สวยมาก
แล้ว อ่า แดนแดนเซอร์มันจะมีแดนเซอร์จะมีหางอันนี้ตรงเนี้ยเนาะเป็นเหมือนตาข่าย
มีอย่างเงี้ย เออ น่ารัก เพราะเราเราอะอยู่หน้าเวที เราแบบเราก็มอง อุ๊ย
เออ เราชอบอะ
มัน
ประทับใจโชว์เนี้ย
เออ
คือ
สิด่วย
สมศักดิ์ศรี คือเปิดตัวหัวหน้าวงหัวหน้าผู้นำทีมงานจริง
จริง
ๆแล้วก็เพลงนี้บอสโจร้องสด
จริง
ๆ ก็คือ โอ้โฮ ขนลุกเลย
ที่สำคัญบอสโจคือออกสเต็ปเต็มมาก
อื
คือเราอยู่หน้าเวทีเราบอก
ม ๆ ๆ
โอ้โฮ บอสโจใส่สุดเหมือนกันนะ
อืม จริง
อันนี้เราแบบว่า เรายังแบบ โอ้โฮ เนี่ยขนาดหัวหน้าวงเขายังใส่สุดเลย
อืม
เขาโชว์เต็มที่มาก
นี่แหละ
ๆ เลยกับโชว์เนี้ย
อืม
แล้วหันไปดูแดนเซอร์ แดนเซอร์ก็ใส่แบบว่าแดนเซอร์ก็ยิ้มๆๆเออจริงเนี่ยขนลุก
สุดจริงๆเนาะอุ๊ย ขนลุก พูดแล้วขนลุกจริง ๆแบบ อืม
เรา เรา เราเห็นว่าน้อง ๆ เขาตั้งใจ เหงื่อก็แตกพลั่ก ๆ เพราะร้อนก็ร้อน
ร้อน
อือ
ร้อนมากเรายืน
แล้วก็ต้องยิ้ม อือ
เรายืนอยู่เฉย ๆ อะ เรายังร้อนเลย เรายืนอยู่หน้าเวทีแต่แดนเซอร์ที่เขาเต้นเขาจะร้อนขนาดไหน
พัดอยู่ตลอด
ในเรื่อง ในเรื่องชุดด้วยเอยอะไรเอย
ใช
ที่มันแบ่บว่าจัดเต็มอะ
แล้วใส่ bodysuit ตลอดเวลา เพราะต้องใส่
อืม
bodysuit เต้นถูกไหม
อื
แล้วเขาจะร้อนแค่ไหน
ม
ซึ่งน้อง
อือฮึ
ๆ ก็เต็มที่มาก ๆอืม
อะ ก็โชว์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ประทับใจนะ
ใช
โชว์ของบอสโจเนาะ
่ ใช่ๆ
คือสวย สวยมาก
เออ
อลังการมาก ๆอะ
อืม
ต่อไปก็คือเป็นโชว์ที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือเห็นแดนเซอร์ถือถือกล่องของขวัญออกมาแล้วอือฮึ
นี่โชว์นี้แหละ อือฮึ เราพูด เราต้องพูดตอนนี้ก่อนเราพูดตอนนี้ก่อน พูดตอนไอ้ ตอนที่เขาเปิด วี ที อาร์
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดชาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
อ๋อ
วี ที อาร์ น้องอุ๋งอิ๋ง ต้องบอกว่า วี ที อาร์ น้องอุ๋งอิ๋งก็คือ เราอะอยู่หน้าเวทีอยู่แล้วทั้งสองคนนะ
อืม
ตัวยาย่าเองกับตัวโจ้
โอ้เออ
น้องโจ้อะอยู่หน้าเวที
ๆ ๆ ๆจริง
แล้วเราเรารู้
ๆ
เราหันนะ เรา เราหันไปมองด้านข้างเรา คือทุกคนน่ะ บางคนน้ำตาไหลเลยนะคะ เราพูดเรายังขนลุกอยู่
อุ๊ยอืม
เพราะว่า มันเป็น มันเป็นใส่ดนตรี แล้วก็เป็นวี
อืม
ที อาร์ ที่น้องอุ๋งอิ๋งพูด
อืม
พูดแล้วแบบ อุ๊ย เนี่ยขนลุกตลอดเลยจริงๆ
ชอบชอบ
คือแบบ
ชอบในความที่เขาคิดมาแล้วว่า เขาจะเปิดตัวอุ๋งอิ๋งออกมาแบบนี้ แล้วพอ คือ หนึ่ง ฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลที่แล้วอะ ทำให้เราได้รู้ว่า ชีวิตของน้อง เราได้รู้แล้วแหละว่า
อะฮะ
ชีวิตของน้องกว่าจะมาถึงวันเนี้ย น้องสู้มาขนาดไหน น้องพัฒนาตัวเองมาขนาดไหน
ค่ะ
แล้วพอมาได้ฟังวันนั้นตอนที่เปิดตัวน้องคือขนลุกจริง
อืม
ๆ ร้องไห้น้ำตาไหลจริง ๆ เลยพี่ญาญ่า
จริงจริง
ยืนอยู่หน้าเวทีแล้วเปิดตัวอุ๋งอิ๋งออกมาด้วย วี ที อาร์ คือมันแบบ <tsk> คือมันสุด คือขอชื่นชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง่ว่า
ใช
คุณคิดออกมาได้ดีมาก คุณทำการบ้านออกมาได้ดีมากในโชว์นี้นะ
จริง
ชอบ ส่วนตัวชอบ
เนี่ยพูดขนลุกตลอดเลย เพราะว่าชอบมากจริงๆ
อืม
ชอบ จะว่าชอบโชว์นี้ที่สุดไหมของวันนั้น ก็อาจจะว่าใช่ได้ รู้สึกประทับใจประทับใจ
ประทับใจที่สุด
มัน มันซึ้งอะ
ว่าเขา ว่าเขาทำออกมาได้ดีจริง
อืม
ๆ เพราะว่าเปิดตัวอุ๋งอิ๋ง แล้วอุ๋งอิ๋งคือซุปเปอร์สตาร์ของหม่อลำเลยในขณะเนี้ย
ใช
ทุกคนต่างรอคอยที่
อืม
การเปิดตัวของอุ๋งอิ๋งว่าจะเป็นยังไง
อือฮึ อาพูดถึงเข้าเลยว่าเปิดโชว์เลย
อืม อะฮะเข้ามาเข้าเรื่องกันมา พอมาเปิดโชว์ปึ้ง แดนเซอร์ออกมาก่อน อ๋อ พอ วี ที อาร์ เสร็จแล้ว ใช่ไหมแดนเซอร์ก็ออกมาก่อน
ใช่
แล้วอุ๋งอิ๋งก็ขึ้นมาจากไฮดรอลิก แต่ในชุดแดนเซอร์นั้น ก็คือแดนเซอร์ทุกคนถือกล่องของขวัญ
อือฮึกล่องของขวัญสีขาว
ใช่ไหมอืม ใช่ครับ
ซึ่งเราเข้าใจเลยว่า
อือฮึ
เรา เรารู้เลยว่าเป็นโชว์อุ๋งอิ๋ง เพราะว่าเปิดวี
อืมอือ
ที อาร์ มาแล้ว
ๆ
แล้วเราก็รอลุ้นว่าอุ๋งอิ๋งจะ จะออกมาแบบไหน
อื
อะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้เลยว่าออก
ม ๆ ๆ
ออกจากไฮดรอลิกแน่ๆ ขึ้นมาจากไฮดรอลิกแน่ๆ
อืม อืม
เราก็ลุ้น เราก็ลุ้น เราก็แบบ มันก็ว้าว ว้าวแรกเลยก็คืออุ๋งอิ๋งเปิดตัวขึ้นมาเป็นในลุครวบผมตึง เป็นรวบตึงหางม้าในชุดสีชมพู
รวบตึง
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นผีเสื้อผีเสื้อ
อืม ข้างหน้าเป็นดอกผีเสื้อผีเสื้อสวย ๆ เนาะ
อืม สวยชุดสวยแล้วก็สวย
สวยชุดสวย
เราอยู่หน้าเวทีคือเราเห็นแบบด้วยตาเนื้อเราเลยคือว่าน้องอุ๋งอิ๋งสวยมากเลยสวยจริงๆ
อือฮึ อืมๆๆ อืม
สวยกว่าทุกวันเลย วันนั้นน่ะ สวยกว่าทุกวันเลย แต่ แต่ขออันนี้ไม่มี ดราม่า นะคะ อันนี้ในความคิดของเรา
อือฮึ
แต่จริง ๆ แล้วโชว์นี้ก็คือมัน
มันอย่างงี้ไงเราคาดหวัง
อืม
หรือว่าทุกคนคาดหวัง
ใช่
เพราะว่าน้องคือซูเปอร์สตาร์
อืม
น้องคือทุก ทุกคนรอคอย อ่า คนอาจจะคาดหวัง เราก็คาดหวังเหมือนกันว่า
ใช่
คือพอเห็นแดนเซอร์ถือกล่องของขวัญออกมาแล้ว
อะฮะ
เราคิดว่าอุ๋งอิ๋ง เราเข้าใจนะว่าเขาอยากจะสื่ออะไรว่า อุ๋งอิ๋งคือของขวัญของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อะฮะ
คือของขวัญของแฟนคลับ เอฟ ซี น้องมาถูกที่ถูกเวลามาทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือดังขึ้นมาเปรี้ยงป้าง แล้วก็ทำให้แฟนคลับแฟนเพลงหลงรักน้อง แล้วก็ทำให้คนไทยทั้งประเทศที่ติดตามน้องเขามีความสุขกันหมดเลยเนี่ยน้องคือของขวัญของคนไทย
อือฮึ ค่ะ
ของขวัญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริง ๆ
อืม แต่อันนี้
อืม
แต่อันนี้เป็นความ เอ่อ เขาเรียกว่าความเห็นส่วนตัวของเราสอง
อือฮึ
คนนะคะ
อืม ๆ
เราอะแอบหวังว่า ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในไฮดรอลิกแล้วขึ้นมาพร้อมกล่องของขวัญสีขาวใหญ่ๆแล้วแดนเซอร์บูมออกมา
อือ ๆๆ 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 แล้วก็เปิดออกมาเนาะ
บูมอย่างงี้เนาะ บูมของขวัญเล็กๆ
อืม
แล้วอุ๋งอิ๋ง แล้วแดนเซอร์ แล้ว แล้ว แล้วตัวกล่องของขวัญใหญ่
อา
ๆ ค่อย ๆ เปิดออกมาทีละ ทีละนิด แล้วก็คือแบบปึ้ง แล้วในชุดสีชมพูรวบตึงหางม้า
อืม
แบบสง่า ๆ ทุกคนคิดว่ายังไง ทุกคนคิดว่ามันจะว้าวมากกว่านี้หรือเปล่า พูดแล้วขนลุกจริง
อือฮึอืม
ๆ เพราะว่า เราอะอยากเห็นแบบนั้น เราอยากเห็นแบบ อุ๊ย มัน มันจะว้าวกว่านั้นมาก ๆ แล้วมันจะเซอร์ไพรส์
อือฮึ
เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งต้องบอกว่าเป็นของขวัญของวงการหมอลำเลยก็ว่าได้
ใช่ ๆ
เป็น เป็นมิติใหม่ เป็นอะไรหลาย ๆ อย่าง เป็นมีปรากฏการณ์หลาย ๆอย่างเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ อืม
แล้วก็เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดปึ้งออกมาเป็นของขวัญน่ะ
อืม
มันจะว้าวแค่ไหน แล้วทุกคนในงานจากที่เขาน้ำตาซึมอยู่อะ ตัวยาย่าเองคิดว่าเขาจะประทับใจไปมากกว่านั้นอีกอะเออ
โอ้โฮ อืม ใช่ๆครับ
เรา เราเราแอบหวัง
อือฮึ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าโชว์ที่ทำมาไม่ดีนะคะดี
อืม
ดี แต่ว่าอยาก อยาก อันนี้เราก็แค่แบบ เนาะ ในฐานะที่เราก็ดูโชว์มาเยอะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อือฮึครับผมแต่ก็คือสรุปโดยรวม ก็คือ ก็คือเป็นอีก หนึ่ง โชว์ที่เราประทับใจแหละ
ใช
ป่ ระทับใจตั้งแต่ วี ที อาร์ ออกมา ประทับใจที่อุ๋งอิ๋งออกมาร้อง แล้วก็
ค่ะ
น้องสวยมาก แล้วน้องก็ร้องหลาย
จริง
ๆ เพลงก็ดีมาก แล้วพ พวงมาลัยเด้อ พวงมาลัยเต็มเลยอืม
โอ๊ย ดีจริง ๆ ค่ะ นี่แหละเป็น เป็นหลาย ๆ โชว์ที่เราชื่นชอบนี่แหละ
อือฮึ อืม
ซึ่งหลาย ๆ คนก็คิดว่า ถ้าเห็นด้วยหรือว่ายังไงก็ ก็ติชมกันได้อืม
อืม อื อ ๆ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  อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ในความที่เราก็ดูโชว์กันมาเยอะอย่าง
ๆ ใช
อย่างเราอ่ยู่ ดูโชว์พัทยามา
ใช
อากาซ่า ทิฟฟานี่
่ใช่ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ดูโชว์อย่างอยู่ภูเก็ตมา
ใช
เรารู้สึกว่า
่
ถ้าเพิ่มตรงนี้อีกนิดหนึ่งเหมือนพี่ญาญ่าบอก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะอลังการ แล้วมันจะดูประทับใจจริง ๆ คือ ณ ตอนนั้นคนน้ำตาคลอแล้วแหละแต่อาจจะร้องไห้ออกมาจริง
จริง
ๆ เลย เพราะว่า
จริง
น้องคือของขวัญของคน ท แบบคนจริง ๆ ของคนไทยจริง ๆ ของ
จริง
ของหมอลำจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม
คือหมายถึงว่า ถ้าเกิดจะสื่อว่าเป็นของขวัญ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีตรง
อืม
ตรงน้องอุ๋งอิ๋งด้วยอีก
อือฮึ
หนึ่ง อัน
ๆ
เพราะว่าเหมือน เหมือน เหมือนแบบมันต้อง <tsk> อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ความคิดเห็นส่วนตัวว่าจริง
อืม
ๆ แล้ว <tsk> น้องอุ๋งอิ๋งก็คือของขวัญอะ ตรงนั้น ตรงน้องอุ๋งอิ๋งต้องมีกล่องของขวัญด้วย เพราะว่า Prop มันก็ต้องร่วมกันด้วย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้หมายถึงเนาะว่า
ครับ ๆ ๆ
แดนเซอร์เป็นกล่องของขวัญแล้ว ตรงน้องอุ๋งอิ๋งก็จะต้องเป็นของขวัญด้วย
อือฮึ อืมๆๆ
มันถึงจะเป็นโชว์โชว์เดียวกันที่ไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยอันนี้ความคิดนะคะว่าโชว์มันจะ
ๆ ๆ ๆ อืม ๆ อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่านี้ถ้าตรง
อืม ๆๆ
ตรง ตรงเขาเรียกว่าตรงจุดโฟกัสหรือตรงตรง
อืม
main หลักอะมีเป็นของขวัญด้วยอย่างเงี้ย
อืม อย่างงี้ก็ได้ถ้าอย่างงั้น คือว่าต่อให้ไม่ได้ออกมาจากกล่องของ กล่องของขวัญก็ได้
ค่ะ
แต่ขอที่อุ๋งอิ๋งพอไฮดรอลิกขึ้นมา อยากให้ฉากหลังตรงเนี้ยเป็นรูปกล่องก็ได้เออเป็นรูปกล่องของขวัญใหญ่
อืมเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ๆ อย่างงี้ก็ได้เนาะ มันจะอาจจะดูแบบว่าเข้ากัน
อือฮึ ใช่
อืม
ฉากด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมๆ
คืออันนี้เรา ส เรา เราแบบ อ่า เรา เราพูดใน ใน ในเชิงของ ของเราสองคนนะคะอืม
อือฮึ หรืออย่างงี้ก็ได้นะ เอากล่องของขวัญใหญ่ ๆ มาตั้งไว้ก่อนข้างหลัง
อะฮะ
แล้วพอไฮดรอลิกขึ้นมา อุ๋งอิ๋งก็จะเท่ากับยืนอยู่หน้ากล่อง
อือฮึ
อย่างงี้ก็ได้นะเออ
อาอันอย่างงั้นก็ได้
อันนี้ อันนี้ก็ได้นะ
อันนั้นก็ได
ใช่อืมอาอา
้อืม อันนั้นก็ดีอา
โอเคเนาะ ก็สรุปคือโชว์นี้ก็ ก็ประทับใจอีกเหมือนกัน ไม่ได้ว่าตินะ
อือฮึ
แต่ว่าคือเราแนะนำเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ค่ะ ใช
อาโอเค
่อืม
พอจากอุ๋งอิ๋งเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ เขาก็จะ move หลังจากนั้นเนาะ
อา
move ไปทางสะเดิดแบนด์เนาะ
ไปสะเดิดแบนอืม
พูดถึงสะเดิดแบนด์หน่อย ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวงเล็กนะครับผมที่รับงานทั่วราชอาณาจักร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ก็ถือว่าเป็นวงดนตรีที่เอาแฟนคลับอยู่ รู้สึกประทับใจในตั้งแต่คือการเล่น
อือฮึ
อ่า เขาเรียกว่าของนักดนตรี
อือฮึ
แล้วก็ศิลปินที่เป็นศิลปินหลักของสะเดิด
ค่ะ ค่ะ
สาวน้อยสะเดิดแบนด์เนี่ย ก็คือเขาคัดสรรมาแล้วแหละว่าเนี่ยเอาเวทีอยู่แน่นอน
ค่ะ อือฮึ
แล้วรู้สึกว่าประทับใจมาก
ค่ะ
ๆ เชื่อว่าเจ้าภาพที่จ้างไป แล้วก็คนดูหน้าเวทีจะไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่า
อือฮึ
ว เราว้าวเลยว่าเขาเปิด
อือฮึ
โอ้โฮ เปิดออกมาได้ดีมาก ๆ นี่คือแค่ปีแรกแบบเดือนแรกเอง คือคุณทำได้ออกมาสมบูรณ์แบบแล้วอะ
ใช
ต่อ ๆ ไปถ้าเขาพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
่
ๆ เขาจะรู้สึกว่ามันลงตัวกว่านี้ มันจะ
อือฮึ
มันจะ ก็จะว้าวอีกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ ค่ะ โดยเฉพาะเนาะ ตัวนักร้องก็ไม่ต้องไม่ต้องนั้นหรอกเนาะ
อือฮึ
เพราะน้อง น้องชมพู่ น้องนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
คือเอาเวทีอยู่
ๆ
แล้วก็ที่สำคัญคือตรงสะเดิดแบนด์ว้าวตรงน้องแดนเซอร์ผู้หญิง
อ๋อ แดนเซอร์ผู้หญิง
น้องแสดงผู้หญิงคือเอาอยู่
หกคนเนาะ
คือกล้าเล่นเป็นมืออาชีพ
เออ ๆ ๆ ๆ แต่อย่างงี้วงเล็ก หรือว่าเป็นหมอลำซิ่ง หรือว่าเป็นแบรนด์อย่างดัง ๆ เขาก็จะอย่างเงี้ย
อือฮึ
แดนเซอร์คือต้องคัดมาพิเศษเลยแดนเซอร์คือต้องห้าว
ใช่
ต้องเอาเวทีอยู่ ต้องกล้าเล่น ต้องนู่นนี่นั่น
ใช
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่
และนักร้องก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่
ใช่ ใช
ที่เป็นสีสันของงานที่เขาเรียกว่าเป็น
่
เป็น Main หลักของงาน
ค่ะ
ใช่ไหม นักร้องที่เขาเลือกมาถือว่าเป็นนักร้องที่มีคุณภาพ แล้วก็เอาเวทีอยู่ทั้งหมดเลยเนาะ
ค่ะ
อืม อาประทับใจเหมือนกัน
อืม
แล้วตัดมาที่ทีนี้พอสะเดิดแบนด์เสร็จ ตัดมาที่ฉากเวทีใหญ่ เห็นเฮียหน่อยกับบอสโจมายืนรอแล้ว อาเห็นปะเฮียหน่อยก็เราก็ประทับใจแล้วนะ
อืม
อุ๊ย เซอร์ไพรส์มากว่าเฮียหน่อยก็คือผู้บริหารหมอลำ Idol เจ้าของรายการหมอลำ
ค่ะ
Idol แล้วก็เป็นผู้บริหารวงอีสานนครศิลป์ก็ขึ้นมาในวันแบบ
อืม
เขาเรียกขึ้นมาแบบคุยกับบอสโจเนาะ ก็มีฉาก
ค่ะ
moment ที่บอสโจก็ได้สอนเฮียหน่อยรำด้วยอะไรด้วย
สอน
เพราะ
รำ อืม น่ารัก
เนื่องจากเฮียหน่อยไม่ใช่คนอีสานตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง
ค่ะ
เป็นคนกรุงเทพ แต่เฮียหน่อยก็คือมาหลงรักในศาสตร์และศิลป์ของหมอลำ เฮียหน่อยก็เลยไม่ได้มาตั้งวงอีสานนครศิลป์ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ยังได้ผลิต เขาเรียกว่ารายการก็คือรายการหมอลำ
ค่ะ
Idol ที่มีทั้ง สี่ โค้ช สี่ ทีมเนี่ยของหมอลำคณะใหญ่ ๆ เนี่ยไปร่วมเป็นกรรมการเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เฮียหน่อยก็ได้ทำ คือเขาเรียกว่า เพื่อ เพราะความชื่นชอบ เพราะว่าตัวเองชื่นชอบหลงรักหมอลำ
อืม ค่ะ
อา เป็นอีกหนึ่งความประทับใจเนาะ ที่เรารู้สึกประทับใจ่ในตัวเฮียหน่อย
ใช
อา
ค่ะ
อืม อา ตอบ ตัดมาที่พอเฮียหน่อยประกาศคุยกับบอสโจเสร็จแล้ว
อืม
ก็คือ เขาเรียกว่าแขกรับเชิญเหรอ
ใช
ศิลปิน่รับเชิญอ่า
ศิลปินเชิญ
พิเศษเลย นั่นก็คือคุณบอย ศิริชัย แล้วก็คุณแอน อรดีหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยมารับเชิญ
ค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้าง
อืม
มาในชุด ชุด เอ่อ ชุดสีดำ ชุดคู่ไหมเขาเรียกว่าเป็นเสื้อคู่อืม
ชุด ชุดคู่อะไม่เชิ ไม่เชิงดำ ก็เป็นแบบมีลาย ๆหน่อย
อือฮึ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เชิงดำ
เป็น เป็นลายดอกไม้เนาะ
ใช
แต่อาจจะเป็นสีกรม
่อืม
สีอะไร แต่ว่าเป็นลายดอกไม้อืม
อืม ก็ ก็แฟนคลับก็ ก็เซอร์ไพรส์ ก็มีแฟนคลับให้กำลังใจหน้าเวที
อือฮึ
ซึ่งคุณบอยก็ร้องหลายเพลงอยู่กับคุณแอนมาร้องหลายเพลงอยู่อืม
อืม ครับ ครับผม
ก็นั่นแหละ เป็นความประทับใจหลาย ๆ โมเมนต์ ซึ่งก็มี
ครับผม
มีโมเมนต์หนึ่งที่หลาย ๆ คนว้าว คือคุณบอยได้พูดบนเวทีบอกว่า ตนเองเนี่ยเคยอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก่อน
อื ม
ซึ่งเราก็เพิ่งรู้ตอนนั้นเหมือนกันว่า
ตั้ง ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดยี่สิบ
ใช่
ปีที่แล้ว
ยี่สิบปีที่แล้วเราก็เพิ่ง
อือฮึ
โอ้ คุณบอยน่าจะยังเป็นเด็ก ๆ อยู่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
อืม
น่าจะอายุ สิบ กว่า ๆ อืม น่าจะเพิ่งเริ่มเข้าวงการใหม่
อืม
ๆ ก็ได้มีแบบ เขาเรียกว่า เออ ได้เคยร่วมงานกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับ ได้พูดถึงคุณแม่สุภาพ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เพิ่งจะรู้ว่า
อืม
อ๋อ มันเป็นอย่างงี้นี่เองอืม
อืม ทั้งแอนทั้งบอย ก็เคยอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก่อนอืม
ใช่ค่ะ อืมอือฮึ ๆ เราก็เลยแบบว่า อ๋อ ถึงว่าเขาแบบว่า เขาแบบรู้จักกันมาก่อน
อื
เขาเคย
ม ๆ
ร่วมงานกันมาก่อน อืม เราเห็นถึงความ ความรักความสัมพันธ์ ล อะไรหลาย ๆ อย่างบนเวทีตอนนั้น คุณแอนกับคุณบอยก็เกือบเหมือนจะมีน้ำ
อืม
น้ำตาสักเล็กน้อยนะ เออ เพราะว่าได้พูดถึงจุดเริ่มต้นอืม
อืม แอนก็ขอบคุณบอสโจเหมือนกันที่จุดหนึ่งที่แอนพีกที่สุดอะ
ค่ะ
ที่ทำให้มาเป็นแอน อรดีในวันนี้ ก็คืออยู่ตอนที่แอนมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อือฮึ
ทำให้แอนมีกระแสขึ้นมา ใช่ไหมและแอนก็ขอบคุณบอสโจที่ให้แอนเนี่ยได้นำเพลงแวบ
อือฮึ
ๆ อะ
ค่ะ
ไปร้องตลอดชีวิตเลย ทำ เอาไปทำ
อืม
อ่า เขาเรียกว่าไปหากินได้ตลอดชีวิตเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราประทับใจมาก
หากินตลอดชีวิต
ๆ อืม
ค่ะ และนี่แหละก็เป็นเรื่องราวเกือบจะทั้งหมดเกือบจะทั้งหมดที่เรานำมารีวิว
ครับ อะฮะ
เราจะมาพูดแบบว่า อันนี้คร่าว ๆ นะคะคร่าว
อือฮึ
ๆ ว่าเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้เราพูดไปเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงและ
อืมอื อ ๆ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 
ยี่สิบ นาทีแล้ว
อืม
เนี่ยที่เราพูดไปก็คือนี่แหละค่ะ เป็นเป็นการที่เราไป
ครับ
ไปสัมผัสไปเห็นด้วยตาเนื้อของเราเลยว่า
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ ต้องบอกว่าเต็ม สิบ ดิฉันให้ ร้อย เลย
อือฮึ
เรารู้สึกว้าวแบบก้าวกระโดดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ครับ
ไม่เคยเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเวอร์ชันไหนดีที่สุดเท่ากับเวอร์ชันในฤดูกาลนี้
อืม แล้วก็วันที่เราไปดูบอกได้เลยว่าเป็นวันแรก คำว่าวันแรกมันอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างอันนี้เรามองข้ามเพราะว่ามันเป็นวันแรกแต่โดยรวมจริง
ค่ะ อือฮึ เรามองข้ามเรามองข้ามอืม
ๆ นะครับผม อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยนะ พูดแบบไปดูจริง ๆแล้วเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้จริง
จริง
ๆ ในความที่เขาต้องการจะสื่อออกมาให้พวกเราได้ดูกัน เรารู้สึกว่าเหมือนพี่ญาญ่าบอกเลยว่าคะแนนเต็ม สิบ ผมก็ให้ หนึ่งร้อย เพราะว่าเราว้าวมาก
อือฮึ
ขอชื่นชมเลยนะครับ
จริง
ขอชื่นชมคณะผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ คุณตั้งใจ คุณคิดผ่านกระบวนการคิดมาหมดทุกอย่างแล้ว ที่จะทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้
ค่ะ
ขึ้นมายืนแบบผงาดขึ้นมาอันดับต้น ๆ น่ะ อันดับ
ค่ะ
แรก ๆ อะ ที่เราต้องนึกถึงเพราะว่าแถวหน้าอืม
แถวหน้า ใช้คำว่าแถวหน้าเลยก็ว่าได้ ก็คือแบบไม่มีค้านสายตาสมมุติว่า
อืมอือๆ
Top ห้า เป็นนางงาม
ๆ ๆ ๆ ๆ
ก็คือจะไม่มีค้านสายทาสายตา
อือฮึ
ประกาศไปยืน Top ห้า ของแบบ
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็คือ หนึ่ง ในนั้น คือยืนสวย ๆ ไม่ค้านสายตาใครเลย
อือฮึ อืม ๆ ๆ เอาจริง ๆอะ
อืมจริงๆค่ะ
โดยรวมนะ สรุปนะ ก็คือสิบ สิบ สิบ คะแนนก็คือเต็ม
จริง
สิบ ให้ ร้อย เลยนะครับสำหรับการรีวิวหมอลำใจ
จริง
เอ่อ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันเปิดฤดูกาลนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อา
ค่ะ อะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์
ครับผม
กดติดตามเรา สอง คนด้วย
อะฮะ และถ้าคือมีความคิดเห็นว่ายังไง
อา
เอฟซี แฟนคลับที่กำลังนั่งดูเราอยู่ มีความคิดเห็นตรงกับเราไหม หรือว่ามีความคิดเห็นแตกต่างตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์เขาเข้ามาได้ชื่นชมตรงไหนของเขา
ค่ะ
หรือว่าจะติชมเขาก็ได้ เพราะว่าเขาก็อยากได้ยินคำติชมด้วยแหละ
อือฮึ
เพราะว่าเขาก็อยากจะรู้เนาะว่าคนอื่นคิดยังไงเราโชว์ไปแบบนี้แล้วเขา
ค่ะ อืม
แฟน ๆ น่ะประทับใจแบบว่าในสิ่งที่เรานำเสนอหรือเปล่า เขาก็อยากได้รับฟังเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม
ค่ะ เออ
คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะ คอมเมนต์ติชมกันนะครับอ่า
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับ ญาญ่าพาเพลิน เอ่อ พี่ญาญ่า
ค่ะ
อ่ากับบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับ
ค่ะ
ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม
ค่ะ อะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ